ผมกำลังก่อเตาแบบนี้เนี่ยเรากำลังจะทำเมนูหนึ่งครับซึ่งเป็นเทศกาลช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับเขาพริกแกงกับเนื้อปลาให้เข้ากันให้ดีก่อนครับใบตองครับจะสลับแกนซ้ายขวานะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีซีฟู้ดครับเรียงแบบนี้ผักหวานเรากัดแล้วใบตองให้หนาหน่อยนะครับแล้วอุไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับผมว่าต้องมี สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วครับท่านผู้ชมครับกลิ่นใบตองเนี่ยหอมเลย อ่า นี่เห็นผมก่อเตาอั้งโล่แบบนี้ท่านผู้ชมครับพร้อมครับพร้อมเอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ เห็นผมกำลังก่อเตาแบบนี้เนี่ยเรากำลังจะทำเมนูหนึ่งครับซึ่งเป็นเมนูที่อยู่ด้านนอกเราก็จะมาย่างกันนอกบ้านอย่างนี้ครับเป็นห่อหมกย่างครับนี่ห่อหมกทะเลย่างครับไอเดียก็คือว่ามีการเฉลิมฉลองแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเวลาเราเฉลิมฉลองก็ข้างนอกบ้านในปิ้งบาร์บีคิวนะครับเป็นการเทศกาลช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูห่อหมกเนี่ยเรามากดไลค์กดแชร์ก่อนดีกว่าท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกันครับว่าวิธีการหรือลักษณะการทำห่อหมกย่างของยอดเชฟไทยเป็นยังไงครับอย่าลืมนะครับกดเดี๋ยวนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างห่อหมกมีพริกแกงแน่ครับมีกะทิแน่มีปลาผมใช้เนื้อปลากายนะครับแล้วก็มีซีฟู้ดก็มีกุ้งมีปลาเก๋าแดงแล้วก็มีปลาหมึกครับสมุนไพรของเราเนี่ยเรามีใบมะกรูดมีใบโหระพาแต่ผมจะเพิ่มผักหวานป่านี่เป็นผักหวานที่แบบหอมมากๆนะเวลากินไปแล้วจะมีเอกลักษณ์เฉพาะซึ่งผักหวานป่าเนี่ยจะไม่คลายน้ำเยอะห่อหมกเราจะได้ไม่ฉ่ำน้ำมากถ้าเป็นกะหล่ำปีก็ไม่แปลกนะครับที่จะใส่ได้ซอยกะหล่ำปีลวกอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าต้องคือเขามีน้ำหน่อยเวลาย่างก็อาจจะหยดหยดหยดเยอะหน่อยนะครับโอเคผมมีไข่ด้วยนะครับมีกะทิแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับอยากจะให้ออกมาไม่หวานอยากจะให้หวานจากตัวซีฟู้ดเขาเองทั้งหมดกับเครื่องแกงแล้วก็เนื้อปลานะครับใส่เค็มไว้อย่างเดียวแล้วใบตองนี่ใบตองก็เลือกซื้อปกตินะครับเวลาห่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ยตัดประมาณคืบครึ่งอย่างนี้นะครับเก็บแกนนี้ไว้เราสลับกันอย่างนี้แกนบนแกนล่างอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะเห็นแกนนี้นะ ก็จะเป็นแกนสองข้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวเวลาเราใส่เราก็จะใส่ห่อหมกของเราลงตรงกลางนะครับแล้วก็จะกัดแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะกัดไม้กลัดนะก็คือไม้จิ้มฟันของเรานี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราก็ต้องมาดูส่วนประกอบกันก่อนครับ เนื้อปลานะครับเนื้อปลากายที่ขูดมานะครับ ออกสีแดงๆแบบนี้ พริกแกงครับนี่ นี่เลยครับเสร็จแล้วผสมรวมกันง่ายๆซีฟู้ดผมยังไม่หั่นนะครับเก็บไว้ทีหลังหน่อยเอาผสมตรงนี้ก่อน เขา พริกแกงกับเนื้อปลาให้เข้ากันให้ดีก่อนครับ ห่อหมก ย่างแบบนี้ไม่ต้องทำให้จนเหลวๆนะครับให้เป็นเนื้อหน่อย นะครับไม่ต้องให้เขาขึ้นฟูมากเห็นไหมครับขยำให้เนื้อปลากรายที่เรา บดมาเนี่ยเคล้ากับน้ำพริกแบบนี้เลยนะครับพริกแกงเผ็ดนะครับเนื้อตัวห่อหมกเนี่ยนะครับห่อหมกย่างของผมเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เขาเหลวจนเหมือนกับเราที่เป็นเคยดูในรายการเนี่ยเราจะเป็นแบบเหมือนเป็นเบสของห่อหมกเหลวๆหน่อยเพราะว่าเราใส่ในกระทงแต่ตอนนี้เราจะวางบางๆครับเพื่อที่จะย่างไม่ใช่ใส่ในกระทงเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการให้เขาเหลวไปนะครับก็จับตัวแล้วก็ไม่ต้องนวดจนเขาขึ้นนะครับเอาเป็นแบบนี้เข้ากันดีแล้วผมใส่ไข่หน่อยครับ ไข่แดงอย่างเดียว นี่ โอเคครับ yes โอเค ใส่ไข่ผสมนิดนึงครับเขารวมกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับพอเริ่มเข้ากันเราก็จะเอาน้ำปลาครับหนึ่ง สอง สามผมใช้สี่ช้อนชา ผสมให้เข้ากันนะครับให้เขาเหนียวอย่างที่บอกครับไม่ต้องการให้เขาตีขึ้นเหมือนจับเราขยำขยำเขาแบบนี้ เสร็จแล้วอ่ะเริ่มเหนียวแล้วตกลงเราก็พร้อมที่จะใส่กะทิครับ กะทิใส่เพิ่มความหวานและความหอมนะครับเราก็ เนี่ยกวนเบาๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ อ่าโอเคสวยงามแล้วครับ ทีนี้ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดล้างใบเรียบร้อยแล้ว ทำกิจกรรมนอกครัวเนี่ยเราก็ต้องเตรียมล้างอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะมันก็ รู้สึกว่าไม่เหมือนเราอยู่ในครัวมีซิงค์มีอ่างที่เราล้างได้เลยอ่ามีดครับเพื่อที่จะสับละเอียด ผมไม่ต้องซอยให้เขาฝอยๆมากนะครับเพราะผมอยากต้องการเป็นสับ ให้เขาละเอียด ก็สับแบบนี้ให้เขาละเอียดนะครับแล้วเดี๋ยวเราผสมลงไปในตัวห่อหมกเราเลยเนื้อปลาที่ผสมมาแล้วนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ จับใส่เลย เอาละผมได้ตัวเนื้อห่อหมกของเราแล้วผมเอาปลามาแล้วครับ นี่ เราก็หั่นชิ้นแบบนี้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชมครับเราจะใช้ ปลาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับเราจะไม่คลุกปลาลงไปในตัวเนื้อห่อหมกเราเราก็จะวางแบบนี้กุ้งเป็นตัวแบบนี้ผ่าหน่อยครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอามาซ้อนกับตัวเนื้อห่อหมก แล้วก็ ย่างครับ อ่านี่ ปลาหมึกแล้วครับ ผมหั่นไม่หนามากนะครับ ไปรวมจานเดียวกันไว้ก่อน อืมใบตองครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไว้ว่าเราจะสลับแกน ซ้ายขวานะครับอ่านี่แกนอยู่นี่เอาละนี่ครับ แล้วผมก็จะใช้เนื้อห่อหมกครับทา นี่ ทาเสร็จแล้วเราก็จะมีซีฟู้ดครับ ซีฟู้ดของเรา เรียงแบบนี้ แล้วก็เนื้อปลาครับ แล้ว นี่ ผักหวาน แล้วก็เนื้อ ห่อหมกอีกครั้งหนึ่ง โอเค เราจะห่อแล้วครับ วางผิดซะด้วยเดี๋ยว ท่านผู้ชมตามผมไม่วางผิด ขอโทษที เราต้องวางตามยาวแม่ โอเคไม่เป็นไร มันต้อง นี่ ไหนๆ ปักให้เขาเต็มนิดนึงครับเราได้ ส่วนที่ทั้งง่ายที่สุดท่านผู้ชมมีถ้วยน้ำสักถ้วยหนึ่งนะแล้วก็วางทิ้งเอาไว้ครับ เราก็ใช้ใช้ช้อนเนี่ยจุ่มน้ำแล้วก็ป้ายป้ายป้ายก็จะสะดวกขึ้นครับ ได้แล้วครับ เอาละครับเรากัดแล้วใบตองให้หนาหน่อยนะครับแล้วเราก็จะได้ ให้ตัวที่เขาโดนไฟไหม้ได้แล้วก็มันจะไหม้ไม่ถึงตัวเนื้อห่อหมกเรา นี่ ครับก็เนี่ยครับใช้แค่ไม้จิ้มฟันกัดหัวกัดท้ายอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลงย่างแล้ว อขออีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน เอาละครับท่านผู้ชมครับเราเกลี่ยถ่านเรียบร้อยแล้วก็เอาขี้เถ้าพรมๆไว้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องย่างแล้วครับ จริงๆอ่ะ แบบนี้แล้วกัน จะได้พลิกง่ายอย่าไปหนีบมันแรงเราย่างไฟอย่างนี้เลยครับละอุไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับไฟร้อนก็ต้องคอยดูหน่อยเพราะว่าเราใช้ประมาณสักผมว่าต้องมี สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วครับที่จะทำให้เขาข้างในสุกหอมนะครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสักครู่มาดูกันครับ อืมสุกแล้วสุกแล้วนี่ เวลาเราย่างแล้วน้ำก็ก็หยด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 นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะเสิร์ฟแล้ว นี่ หอมทีเดียวเลยครับกลิ่นใบตอง แต่ถ้าสมมุติว่ากลัวไหม้แบบนี้ท่านผู้ชมเราอาจจะไปเอานึ่งนึ่งก่อนก็ได้นะครับนึ่งให้สุกก่อนแล้วก็เอามาย่างทีหลังมาดูกันครับ นี่เลยครับสุก ดมซะหน่อยเลยหอมเลย เอานี่ โอ้โห เดี๋ยวเราตักตรงนี้ ท่านผู้ชมครับกลิ่นใบตองเนี่ยกลิ่นตัว ห่อหมก เมนูที่ เรียกว่า อยู่ outdoor อยู่นอกบ้านนี่เราได้ย่างแบบนี้เนี่ยหอมฟุ้งไปหมดเลยเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราใช้ใบตองหลายๆชั้นหน่อยเพราะว่าโดนไฟแล้วก็จะ ไหม้หน่อยเห็นไหมครับหอมทีเดียวเวลาเราเปิดมาอย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้โห ตัวด้านนอกของใบตองก็ไหม้ไปหมดแล้วเราก็ได้ตัวข้างในไม่ต้องไหม้มากเห็นไหมครับโอ้โห โห ความหอมนี่ไม่ประนีประไส นี่เลยครับโอ้ โหสุดยอดอ่ะพอแล้วจานนี้เก็บไว้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นสามชิ้นนี้แล้วกันผมมีใบโหระพาหน่อยครับเราอยากจะแนมกับใบโหระพาสวยๆหน่อย นี่เลยครับท่านผู้ชมครับปลาหมึกกุ้งของเราสุกแล้วก็หอมมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นห่อหมกย่างซึ่งเหมาะสำหรับเทศกาลสังสรรค์กันแบบนี้แหละครับเดี๋ยวเราสักครู่มาชิมกันครับแต่ท่านผู้ชมครับเวลาชิมอธิบายให้ฟังว่ามันสุกยังไงแล้วเราดูแบบไหนนะครับสักครู่ครับ ก่อนอื่นชิมก่อนละครับนี่ผมได้ตรงเนื้อปลานะครับแล้วก็มีผักหวาน เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย วิธีการที่จะดูให้เขาสุกไม่สุกนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราย่างไปเรื่อยๆเนี่ยตอนเราวางเนี่ยใบตองก็เป็นสีเขียวที่ผมทับใบตองหลายๆชั้นเนี่ยเพื่อจะให้กันเขาเอาแต่กลิ่นของใบตองไหม้เข้าไปอยู่ในตัวเนื้อห่อหมกนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราย่างแล้วเขาเริ่มจะสุกน้ำก็จะไหลออกมาพอน้ำเริ่มไหลออกมาเนี่ยก็แสดงว่าใกล้จะสุกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะน้ำเริ่มไหลออกแล้วครับส่วนมันเลยไปหน่อยเนี่ยน้ำก็จะค่อยๆแห้งหยดน้อยลงน้อยลงอันนั้นเป็นใช้ได้เลยนะครับถือว่าไม่หยดเลยเนี่ยก็จะได้เป็นแห้งๆเกินไปท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะครับส่วนอยากจะเปลี่ยนเป็นซีฟู้ดทั้งหลายได้หมดเลยนะครับนอกจากที่ผมบอกหรือใส่ไปแล้วสามอย่างนี้จะมีหอยปูใส่ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าพึงระลึกนิดนึงว่าให้บางหน่อยจะได้สุกได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ใช่ให้หนานะครับถ้าหนาอาจจะเป็นไปได้ว่าเอาไปนึ่งทั้งใบตองแล้วค่อยมาปิ้งทีหลังเพื่อเอากลิ่นก็เป็นไปได้เหมือนกันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับแต่ถ้าดูแบบผมแล้วก็หมายความว่าเราจะได้ความสด ความหอมนะครับแล้วก็สุกบนตะแกรงถ่านที่ระอุด้วยความร้อนอย่างนี้หอมจริงๆครับท่านผู้ชมนี่แหละครับนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับเมนูช่วงสังสรรค์เทศกาลแบบนี้นะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ลองทำแล้วก็ปิ้งอยู่นอกบ้านกันนะครับแทนที่จะเป็นบาร์บีคิวอย่างเดียวก็กลายเป็นห่อหมกย่างกันนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับมาพบกันใหม่นะครับทาง YouTube กับ Facebook ของยอดเชฟไทยครับแต่อย่าลืมครับก่อนจากกันเนี่ยเวลาดูทุกครั้งช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆของท่านผู้ชมได้เห็นและตามไปพร้อมๆกันครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ